สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ งามอย่างไทยนึกถึงหญิงผ้าไทย สวยสไตล์ไทยภูมิใจในความเป็นไทย หญิงผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้ผ้าไหมสวยๆคุณลูกค้า หญิงเอามาให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะ เข้าเซตกันเลยกับคุณลูกค้าที่มีเสื้อออกสีชมพู ชมพูกีบบัว สีโอรส สีส้ม หรือแม้กระทั่งจะออกเป็นสีแดงนะคะ อย่างสีทองก็ยังสวยอยู่ค่ะคุณลูกค้า หญิงได้มาในไซส์ที่ สามสิบสอง ค่ะคุณลูกค้า เอวสามสิบสอง คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาผ้าไหมสวยๆชนะการประกวดด้วยนะคะ คุณลูกค้าของกลุ่มแม่บ้านนี่ค่ะ ของหญิงหญิงจะแนะนำเลยกับคุณลูกค้า พร้อมใส่พร้อมสวย ตัดมาเรียบร้อยคุณลูกค้าขาซับผ้ากาวมาให้อยู่ทรงตรงแนวสวยๆแล้วก็มีนี่ค่ะซับในให้อีกทีหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าขายังไงนะคะ หญิงขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้า